ถ้าไปดูกฎหมายจะเห็นเสมอเลยว่า เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะ ใช้การป้องกัน
อืม
เมื่อมีการขัดขวางเกิดขึ้นครับแล้วก็การป้องกันนั้นต้องเป็นไปโดยควรแก่เหตุด้วย
ครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าผู้ชุมนุมไม่พอใจหรือไม่สบายใจหรือไม่เข้าใจควรจะทำยังไงฮะในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าด้วย
ว่าไม่มีทางอื่นนอกจากต้องอธิบายให้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ต้องทำกันอย่างโปร่งใส อย่างเวลานี้นะ สมมุติว่าถ้าหากผู้ชุมนุมอ้างว่าทหาร ทำร้ายประชาชนสังหารประชาชนอะไรก็ตามเนี่ย
ครับครับ
ง่ายที่สุดก็คือว่า ฝ่ายทหารซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะกำลังทำอยู่แล้วก็ได้
ครับ
สอบสวนตัวเอง
อืมอันดับแรกก่อน
ตำรวจก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันครับ
อันดับแรกก่อนฮะ
ตำรวจนั้นถ้าไปจับใครแล้วก็ไปยิงเขาตาย
อืม
อย่างที่ชอบเรียกกันว่าวิสามัญฆาตกรรมนะครับซึ่งไม่มีแล้วในกฎหมายนะครับ
ครับ อืม
ตกเป็นจำเลยทุกคนอ่ะ
ครับ
ครับต้องขึ้นศาลทั้งนั้น
ครับครับ
ส่วนที่ว่าศาล อัยการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางราชการมีระเบียบปฏิบัติของตัวเองอยู่แล้ว
อืม เพราะนั้นก็เรียกว่าไปพิสูจน์กัน
ครับ
ก่อนที่จะกล่าวหากัน
ใช่ครับ
ถึงแม้จะภาพตรงนี้จะเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ใช่ข้อสรุปอย่าเพิ่งตัดสินพิพากษากัน
มัน ครับ
ให้ไปเข้าสู่กระบวนการ
แล้วคนฟังก็เหมือนกันนะครับอย่ารีบตัดสินว่ามันอะไรกันนะครับ
ฮะ ครับครับเอาละครับขอบคุณครับพระอาจารย์ครับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์หลายครั้งเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนละเราก็อยากให้ไม่ไป ก้าวล่วงแล้วก็ไม่นำมาสู่เงื่อนไขความขัดแย้งทางการเมืองแต่ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามีสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าบางทีเว็บไซต์ต่างๆได้กล่าวหรือมุ่งร้ายต่างๆตรงนี้นะครับอยากให้พระอาจารย์ได้ให้สติพวกเราทุกคนในการที่จะมียึดโยงพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นสถาบัน อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่สังคมไทยแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน ให้สติหน่อยครับอาจารย์
เจริญพรก็ คงจะพูดได้ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นตั้งแต่มีแผ่นดินไทยมา
ครับ
เราไม่เคยขาดแคลน
อืม
2,000 3,000 ปีจะกี่พันปีก็ตามที เราไม่เคยขาดแคลนแล้วเราก็ ประเทศชาติบ้านเมืองนี้อยู่ได้ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีอัจฉริยภาพเป็นผู้มีบุญ
ครับ
แต่ก็มีบางยุคบางสมัยเราจะเห็นว่า บางยุคบางสมัยนั้น ก็สั้นบางยุคบางสมัยก็ยาวบางยุคบางสมัยพระมหากษัตริย์ก็เพลียงพล้ำ
อืม อืม
แล้วก็มีผู้มีบุญเนี่ยมากอบกู้
อืม
อย่างเช่น ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เราก็จะเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าคนไทยไม่เคยหลุดจากสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
อันนี้เป็นที่ประจักษ์และก็มีความจงรักภักดี อาตมาเชื่อมั่นว่าคนสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีอะไรเนี่ย ก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในใจ
ครับ
ทุกคน
อืม
เชื่อมั่นเหลือเกินว่า ใครจะถูกกล่าวร้ายยังไงก็ตามแต่ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ในใจ
อืม
อาตมาเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอก
ครับ
ที่หมู่บ้านของเราอยู่ที่อำเภอบ้านดุงแถวสกลนครสว่างแดนดิน นะบ้านดุงเนี่ยอยู่อุดร
ครับ
เป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าหมู่บ้านคอมมิวนิสต์นะ
อืม
เขาว่าพวกเราเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารักพระเจ้าอยู่หัวนะ
อืม
เรารักมากๆเลยเพราะว่า เราชื่นชมยินดีที่พระองค์ท่านไปให้น้ำ
อืม
ทำเขื่อนทำชลประทานแล้วก็เวลาพระองค์ท่านเสด็จไปก็จะไปเข้าไปหาหลวงปู่หลวงพ่อที่เราเคารพนับถือ
ครับ
นะฮะอาตมาก็ตอน9 ขวบเนี่ยสมเด็จย่า กับสมเด็จพระพี่นางเนี่ยนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
อืม
ท่ามกลางดงคอมมิวนิสต์
ครับ
ที่เขาว่ากัน
อืม
แต่พวกเราเป็นเด็กๆยังได้มีโอกาสเข้าไปกราบฝ่าพระบาทของพระองค์ท่านแล้วก็ได้สมุดได้หนังสือได้ปากกาได้ชุด
อืม ครับ
เครื่องเรียนมา
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็น
ครับ
เราภาคภูมิใจที่เราได้เข้าเฝ้าได้กราบ สถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เรากำลังอยาก จะสื่อความหมายบางประการว่า พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ พระมหากษัตริย์เนี่ยสถาบันที่สำคัญของชาติเนี่ยมันเป็นเกียรติเป็นเกียรติยศของเป็นศักดิ์ศรี ของแผ่นดินนั้นนะแผ่นดินไหนมีเนี่ย
ครับ อืม
อาตมาคิดว่าการเผชิญโชคชะตาของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันมีหลายยุคหลายสมัย
ครับ
อย่างปฏิวัติ 2475 นี่แทบจะเรียกว่า
อืม
ไม่มีที่ยืน
อืมครับ
พระมหากษัตริย์เนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืน
ครับ
รัชกาลที่ 7 ถึงขนาดสละ ราชบัลลังก์ใช่ไหมฮะ
ครับ
รัชกาลที่ 8 ก็อย่างที่เราทราบ ก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพระองค์ของเราเนี่ยพระองค์ท่านเอาชีวิต
อืม
ลงไปอยู่กับแผ่นดิน
ครับ
อยู่กับประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นการพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ท่าน ทำเองนะ
อืม
พระองค์ท่านทำเองคือเอาพระองค์ท่านเนี่ยเอาหยดเหงื่อ ไปชโลมดิน
ครับ
ไปอยู่กับประชาชนภาพคุกเข่าแล้วก็โค้งคุยกับประชาชน
อืม
หรือว่านั่งยองๆคุยกับประชาชน
ครับ
ลองไปนั่งยองๆสักชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> เมื่อยน่าดูฮะ
จริงไหมโยมอาจารย์
จริงฮะ ครับ
นั่งยองๆคุยกับคนนะหรือว่าพับเพียบ
พับเพียบราบกับพื้นฮะโอ้
ลากกับพื้นแล้วก็กาง
ครับ แผนที่อืม
แผนที่ ซึ่งบางทีเนี่ยเราทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแบกแผ่นดินอาตมาใช้คำว่าแบกแผ่นดินคือถือแผนที่
อืม อืม ครับ
แล้วก็ดินสอ
อืม
เขียนนั่นเขียนนี่ ท่านจะเสด็จไปที่ชนบท มากแปลว่าคนบ้านนอก
ครับ
ได้เห็นพระเจ้าแผ่นดินมากกว่า
ครับ
คนที่อยู่ในเมือง
อืม
แล้วก็ได้สัมผัสของจริงได้เห็น อาตมาภาพเองเนี่ยอยู่บ้านนอกก็เห็น อยู่ตลอดเวลาว่าพระองค์ท่านเสด็จไปแล้วเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง
ครับ
อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นที่เราดึงประเด็นนี้มาเนี่ย เราไม่อยากจะบอกว่ามีคน ไม่จงรักภักดีหรือจงรักภักดีโดยเอาประเด็นนี้มาขัดแย้งและแบ่งประชาชน
อื ม
เพราะมันเป็นผลทางจิตวิทยา
ครับ
ว่า เมื่อคุณเป็นสีนี้คุณไม่จงรักเมื่อคุณเป็นสีนี้คุณจงรัก
อืม
ทีนี้ มันจะต้องมี บุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งจะต้องผลักประชาชนไปเกาะ ให้เป็นคู่ต่อสู้กับสถาบัน
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นจุดเปราะบางที่คนไทยลืมนึกว่าเรากำลังเป็นจิ้งหรีดหรือเปล่า
อืม
เป็นจิ้งหรีดว่าการส่งเสริม การจงรักภักดีเหมือนกับเป็นการทำลายชนิดหนึ่ง
ครับอืม
หมายความว่าในที่สุดมันจะตวัดกลับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะต้องกลับมาคิดด้วยวิจารณญาณและสติและปัญญาที่บริสุทธิ์ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เรากำลังเป็นจิ้งหรีดกันหรือเปล่า โดยมีอีกคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขากำลังมองดูอยู่ว่าคนไทยเนี่ย ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งคนออก
ครับ อืม
แยกคนออกให้ได้เพื่อที่จะให้คนเนี่ย มีความขัดแย้งกัน
ครับ
แล้วสิ่งที่เขารักเคารพนับถือนั่นแหละเขาก็จะไม่ได้อีกต่อไป
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละเมื่อเขาต่อสู้กันแย่งชิงกันเพื่อการนี้
อืม อืม
ตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
เป็นผลทางจิตวิทยา
สาธุครับอาจารย์วสิทธิ์เองก็รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระชนบาทมาอย่างยาวนานทีเดียวอยากจะบอกอะไร ของกับผู้ทุกคนนะครับในสังคมไทยให้หยุดกระบวนการที่จะล้มล้างสถาบันหรือว่า ดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองครับ
ผมว่าขณะนี้มีผู้ที่พยายามทำให้เราเข้าใจผิด
อืม
ครับ เข้าใจผิดอย่างไร เข้าใจผิดว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เข้ามา วุ่นวายกับเรื่องการเมือง
ครับ
ที่จริง ไม่ต้องไปดูอื่นดูไกลเลยนะครับอ่านรัฐธรรมนูญทุกฉบับ
ครับ
ฉบับไหนก็ช่าง
อืม
รัฐธรรมนูญทุกฉบับตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมา
ครับ
เขียนเพื่อ จำกัดพระราชอำนาจทั้งสิ้น
ครับ
ไปอ่านดูฉบับไหนก็ได้
เพื่อจำกัดพระราชอำนาจนะฮะ
ตั้งแต่ปี 2475 มาเนี่ย
ครับครับ
พระเจ้าแผ่นดินของเราในหลวง ตั้งแต่รัชกาลที่ 7 8 9 มาจนถึงปัจจุบันนี้พระราชอำนาจถูกจำกัดทั้งนั้น
ครับ อืม
สิ่งที่กำลังทรงทำอยู่นั้นทรงทำในกรอบของกฎหมายในกรอบของรัฐธรรมนูญ
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์ยุคลศรีท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ที่ว่าท่านเสด็จไปทรงเยี่ยมชาวบ้านแล้วเข้าไปถึงไหนถึงไหนชนบทนะ
ครับ
ไปสู้สละพระวรกายอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ ทรงทำได้ โดยที่ไม่ได้ออกไปนอกพระราชอำนาจ
อืม
รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้าม
ครับ
แต่ที่รัฐธรรมนูญห้ามไว้มีเยอะเลยไปดูกันแล้วกัน
อืม
อำนาจสามอำนาจนะ อำนาจบริหาร
ครับ
คณะรัฐมนตรีใช้
ครับ
อำนาจนิติบัญญัติรัฐสภาใช้
นิติบัญญัติ ครับ
อำนาจ
ตุลาการ
ตุลาการศาลใช้
ครับ
ท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยทั้งสามอย่างเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้น ที่ถ้าหากมีคนพยายามที่จะพูดให้นึกว่า พระมหากษัตริย์ลงมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้นั้นเป็นการปรักปรำที่
ครับ
ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ ท่านอาจารย์พูดถึงคนไทยเป็นจิ้งหรีด
ครับ
ผมเห็นด้วยทีเดียวว่าเวลานี้เนี่ย เรากำลังถูกปลุกปั่นแล้วเราถ้าเราไม่ระวังตัวเราจะกลายเป็นจิ้งหรีดจริงๆด้วย
อืมแล้วก็กัดกิ้งอยู่ไม่สะคือกัดกันเองใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ต้องอ่านให้ออกดูให้ออกนะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี่คืออะไรกันแน่
ครับ
เอกสารต่างๆที่ออกมาแล้วก็ให้ร้ายลบหลู่จับจ้วงเนี่ยทั้งทางที่ออกมาเป็นสิ่งตีพิมพ์
ครับ
แล้วทั้งที่ออกมา ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
มากนะครับ
อืม
มากผิดสังเกต
ครับ
ไม่เคยปรากฏมาก่อน
อืม
ผมอยากจะให้ท่านพูดที่มันห้ามไม่ได้เวลานี้ <laughs> อินเทอร์เน็ตใครห้ามใครได้บ้าง
ครับ
เปิดไปเจอเข้าเนี่ย
อืม
เจอแล้วเนี่ยลองถามตัวเองหน่อย
อืม
ว่าที่ทำอย่างนี้กันเนี่ยมันมี วัตถุประสงค์อะไรกันแน่
อืม
เอาสมมุติว่ามีใครที่คิดจะ ล้มเจ้าอย่างที่พูดกันอยู่ขณะนี้จริงๆนะ
ครับ ครับครับ
ควรจะถามกันก่อนว่าเจ้าที่อยากจะล้มอยู่ตรงไหน
อืม
และคือใคร
อืม